แม่ลีลาวดีค่ะ แม่ลีลาวดี <laughs> โอ๊ย จะเอาทางไหนดีนะ เสร็จได้ยัง ยัง งามบอ <laughs> งามบอ ดู ดูเบิง โอ้ยมา มาที่นี่นะ งงงงมากเลยอะ เวลาจ่ายตังค์เนี่ย นึก เท่าไหร่วะ เท่าไหร่วะ อะไรประมาณอย่างเงี้ย เขาจ่ายตังค์อาทีเป็นฟ่อนเลยเด้อ จะบอกให้ โอ้ย อันนี้ก็ตัว ตัวสองหมื่นห้า อันนี้คือสองหมื่นห้านะ สองหมื่นห้า สองหมื่นห้าค่ะ สองหมื่นห้า นั่งนับไปสิของสองหมื่นห้า แล้วนั่งคิดเป็นเงินไทยเท่าไหร่วะ <laughs> โอ้ย งึดหลาย เป็นตลาดเล็กๆนะคะที่นี่ เอ่อ เป็นตลาดเล็กๆค่ะ ที่มีอาหารเช้า อาหารไม่ใช่เช้านะคะ เช้าค่ะ อาหารเช้า โอ้ย กำลังจะเอาให้ดู อันนี้คือปาเต้ค่ะ คือขนม ขนม ขนม ถ้าบ้าน ถ้าเป็น ถ้าเป็นบ้านเราอะนะคะ ถ้าเป็นที่ขอนแก่นอะ มันจะเล็กกว่านี้ครึ่งหนึ่ง แล้วมันก็ใส่ใส่ไส้ แต่ปาเต๊ะ อันนี้ไม่ใช่ปาเต๊ะ แต่ว่ามันเป็นขนมปัง ขนมปังใส่ไส้อะ ว่างั้นเถอะ ไอ้ขนมปังสอดไส้ สารพัดไส้อะไรอย่างงี้ไง <coughs> แต่เดี๋ยวถ้า เดี๋ยวไปจะไปจะให้ เอ่อ มีเวลาจะพา ให้เขาพาไปอีกที่หนึ่ง เขาเรียกแถวต้นโพอะไรสักอย่างมาอย่างเงี้ยค่ะ ที่มันเป็นต้นโพเยอะๆ ตรงนั้นน่ะปาเต๊ะอร่อย อันยาวมากเลย ยาวเป็นฟุตเลยนะคะ กินเข้าไปรด อันเบลอเลยอ่ะ นี่นะคะ นี่คือวิถีชีวิตของคน ของคนที่นี่ค่ะ ได้หรือยัง ได้แล้วก็ใส่ถุง ไอ้ใส่ ใส่อะไรวะ ได้แล้วก็ใส่ถุงยาง <laughs> ได้แล้วก็ใส่ถุงยางนะคะ อืม มา มาเมืองลาวใหม่ๆ เขาให้ เขาบอกให้ไปซื้อถุงยาง ตกใจมากเลย ซื้อมาทำไมถุงยาง นี่ไงถุงยางมันเป็นแบบนี้ เนี่ยถุงยางเป็นแบบนี้ <laughs> ขอบใจหลาย ถ้าร้องเป็นนะต้องขอบใจหลาย อ่ะ แล้วก็กลับพระราชวังของเราคือเดิม โอ้ย ลีลาวดีก็ร่วง ต้องเอามาปักไว้ข้างบนจะไม่ร่วง เพราะว่าโดนลม อุ้ยดูความร้อนสิ ความร้อนทะลุถุง โอ้ย ชีวิตเมืองลาว สปปลาวค่ะ เวียงจันทน์นะคะ จะเล่าให้ฟังไงว่าแต่ละวันเนี่ยทำอะไรกันบ้างไงกิจกรรมอะไรน่าสนใจอะไรยังไงบ้างไงคะ คือ เดี๋ยวนี้นะเขาไม่รับเงินไทยเลยอ่ะ เมื่อก่อนนี้แย่งกันมากเลยอ่ะ เงินกีบเอา เอาแต่เงินไทยมีเงินไทยป่ะ เดี๋ยวนี้เหรอ ไม่เอาเงินไทย ไปเอาเงินกีบมา เพราะค่ะ เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าเงินมันเฟ้อแต่ละวันน่ะ ค่าของเงินมันไม่ มัน มันไม่เท่ากันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยเขาก็เลยไม่เอาละ เงินไทยไม่อยากได้ ยากหญิงนะ ยโส <laughs> เมื่อก่อนอ่ะ ใช้แต่เงินไทย มีเงินไทยมาใส่กระเป๋านะ ซื้ออะไรได้เบิดเลย แต่ตอนนี้มีเงินไทยเนี่ยใส่กระเป๋าอะ มันก็ไม่เอา อืม เขากลับมาวัดเขาเขากลับมาอนุรักษ์วัฒวัฒนธรรมเดิมๆของเขาเนาะ เออ โอเคค่ะ เรากำลังจะถึงโรงแรมแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวยังไง เราก็จะไปแกะ แล้วก็ไม่มีอะไรแล้วค่ะ กินกับกินแบบบ้านๆนะคะ กินกับพื้นเลยค่ะ นี่ ป้าปิ้ง บ๊ายบาย